สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รองเท้าวิ่งสาย support นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่ผมก็ ใช้มาประมาณสัก สามร้อยกิโลเมตรนะครับ เพิ่งซักครั้งแรกครับ รุ่นนี้คือ Saucony Freedom นะครับ สาม นะครับ หลังจากที่ใช้ไปประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ จะมาเล่าให้ฟัง ถือว่ามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ ถือว่ามีพัฒนาการ เยอะทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความสวย นะครับ รุ่นก่อนของ Saucony ค่อนข้างจะออกแบบได้ ธรรมดาไปสักหน่อยนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยว้าวนะครับ แต่รุ่นนี้นี่รู้สึกว่า น่าจะมีการเปลี่ยนคนออกแบบนะครับ ดูดีขึ้นแล้วก็ มีลวดลายนะครับ สวยขึ้นนะครับ แต่ว่า ส่วนที่สำคัญ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็ คือ เรื่องประสิทธิภาพนะครับของมันเนี่ย ผมเคยใช้ Saucony รุ่นก่อน คู่คู่ก่อนนี้นะครับ คือรุ่น คินวาร่าสิบ มันมีความต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าราคาก็ต้องต่างกันด้วยนะ รุ่นนี้นี่ <coughs> มันจะมีความ ความเหมือนคือมันใส่สบายเหมือนกันครับ มันดีไซน์รองเท้ามาเป็นแบบ เข้ากับเท้าได้พอดีพอดีนะครับ แล้วส่วนนี้มันจะ มันจะบานๆออกนิดนึง แต่ว่าก็ไม่บานมากนะครับ แล้วก็ drop มันไม่ไม่สูงมากครับ คู่นี้ drop สี่นะครับ drop คือความต่างของ บริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับ เขาเอามาลบกัน ถ้า drop มากๆเนี่ยมันจะมันจะทำให้ พุ่งไปข้างหน้านะครับ มันมีผลพุ่งไปข้างหน้า แต่ว่าเวลายืนมัน มันจะยืนลำบากหรือว่าเดินลำบากสักหน่อยนะครับ แต่คู่นี้ drop ค่อนข้างปานกลางนะครับ เรามาดูรายละเอียดของมันดีกว่านะครับ บริเวณ upper นะครับ เขาเรียกมันว่าผ้าเม็ดนะครับ บริเวณนี้ ค่อนข้าง ผมว่าความหนาปานกลางนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่บางมากไม่หนามากปานกลางแล้วก็ สังเกตว่าเอาเอามือไปใส่ข้างในเนี่ยจะมองไม่เห็นมือนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการระบายอะไรนะครับ บริเวณนี้ ก็ ทำมาได้ ค่อนข้าง ดีนะครับ เนียบ แล้วก็ ลวดลายตรงนี้ก็ทำได้สวยนะครับ สวย บริเวณด้านท้ายก็จะมี เส้นสะท้อนแสงอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น Freedom สาม อยู่ตรงนี้ ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เชือกบริเวณเชือกนะครับ เชือกก็ ยืดหยุ่นตัวดีครับ ยืดหยุ่น แล้วก็ วิ่งไปไม่มีคำว่าหลุดครับ มัดแล้ว ตึ๊บเดียวไม่ไม่หลุดนะครับ แผ่นรองตรงนี้ก็ เชื่อมไปแบบนี้ครับ ค่อนข้างเนียบนะครับ เหมือนสวมถุงเท้าตึ๊บนี่ แบบนี้ครับ แล้วก็ ข้างในนะครับ ก็จะมีแผ่นรองอย่างนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ ข้างใน เป็นโฟมนะครับ โฟมเขาชื่อว่า นี่ครับ ชื่อโฟมอยู่นี่ ตรงนี้ครับ Power Run Plus นะครับหรือว่า Power Run บวก เมื่อล้วงล้วงมือเข้าไปข้างในนะครับ มันมันจะค่อนข้าง เรียบดีฮะ บริเวณ ด้านปลายตรงนี้เรียบ ทำมาได้เรียบ แต่ว่าตรงตรง ตรงแผ่นลิ้นรองเท้าตรงนี้มันมันมี มันมีส่วน สัมผัสที่หยาบๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ตรงนี้อยู่ข้างในนะครับ ผม ถ่ายกล้องไม่ได้นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ คู่นี้คือเบอร์ ยู เค แปด นะครับ ยู เอส เอ เก้า นะครับ โอ้ด้านใน หน้าตาเป็นแบบนี้ มีส่วนล็อกข้อเท้าบริเวณบริเวณนี้จะค่อนข้างกระชับดีครับ กระชับดี ตรงบริเวณข้อบริเวณตรงนี้ แต่ผมรุ่นนี้นะผมผมไม่ชอบตรงที่มัน เออ บานไปหน่อยผมว่ามันไม่กระชับเท้าเวลาวิ่งวิ่งแบบเร็วๆทำความเร็วครับ มันจะค่อนข้างสบายเท้าเกินไปแล้วมันไม่ล็อกเท้า ซึ่งมันทำให้ผมบางทีก็นิ้วพองนะฮะนิ้วด้านในพองเพราะนิ้วมีการชนกัน ไอ้ต้องหาถุงเท้าแบบพิเศษมาใส่หรือว่า เปลี่ยนวิธีอื่นนะครับ ค่อนข้างติตรงนี้แหละ บางคนอาจจะชอบว่าใส่เท้า แล้วเท้าสบายเท้าแต่ว่าคือบางทีวิ่งนานๆแล้ววิ่งเร็วๆครับมันมันจะมีปัญหา มันยัง หลวมไปนิดตรงนี้นะแต่บริเวณนี้กระชับดีมาก นะครับ มาดูบริเวณ midsole หัวใจสำคัญของรุ่นนี้ก็คือ midsole เนี่ยครับ มันคือโฟม ที พี ยู นะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า Power Run Plus นะครับ เทียบกับ Kinvara สิบ พบว่าการเด้งดีขึ้นจริงครับ เห็นผล แล้วก็ การเด้งเนี่ย การ support เท้าเนี่ย มันมีผลกับการ อาการปวดเข่าของผมนี่นะครับ ตอนที่ผมใช้คินสิบเนี่ยค่อนข้างจะปวดเข่าบ่อยมากนะครับ แต่พอผมเปลี่ยนมาเป็นรองเท้า support รองเท้า support คู่นี้ ซึ่งเปลี่ยนโฟมเป็น ที พี ยู นะครับ เป็น Power Run Plus เนี่ยค่อนข้างมีผลกับ ข้อข้อเข่านะครับ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ดีขึ้นเยอะเลยครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือผมก็เป็นนักวิ่งสายสุขภาพนะครับ ไม่ใช่สาย แข่งขันหรือสายจริงจังอะไรมาก ก็วิ่งวิ่งจริงจังอยู่แต่ว่าวิ่งจริงจังเพื่อสุขภาพนะครับ ตอนนี้ ทำได้สวยดีครับ เวลาวิ่งแล้วมันมันหนึบ นุ่มหนึบ แต่ว่าก็ไม่ยวบไม่ยวบเท่าไหร่ยวบ ยวบไม่มาก นุ่มหนึบ ใส่ไปลงคอร์ดก็พอได้ครับ แต่ว่าตีตรงบริเวณ หน้าเท้าเนี่ย ไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ ไม่ค่อยล็อกนะครับ เวลาวิ่งเร็วๆวิ่ง วิ่งลงคอร์ดนะครับ interval หรือว่า tempo อะไรค่อนข้างจะ ยังไม่ค่อยหนีบเท้าติดตรงนี้นะครับ มาดูส่วน ส่วน เอาโซนะครับ อันนี้นี่คือร่องรอยของการวิ่งผ่านมาแล้วประมาณสามร้อย สามร้อยกิโลนะครับ ก็ โอเคครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร สังเกตให้เห็นโฟมตัวนี้ มือกดดูก็เด้งๆดีฮะ แต่ว่าตรงนี้สึกนิดนึงผมชอบวิ่งรองเท้าแบบ เอาด้านท้ายลงนะผมพยายามแก้อยู่ รองเท้าผมชอบสึกบริเวณนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการวิ่งของผมนะ จะปรับอยู่นะครับพยายามปรับอยู่เนี่ยตรงนี้ บริเวณอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ ได้อันนี้คือ เอาโซมันมีชื่อเรียกด้วยนะครับเขาเขาเรียกชื่อว่า Crystal Rubber นะครับ ก็ เราเล่าสู่กันฟังนะครับ หน้าตา หลังจากใช้จริงนะฮะเป็นรองเท้า ผมซื้อมาจากร้าน Two Studio ขอนแก่นนะครับก็ได้ส่วนลด ผมซื้อมาในราคา ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อย ครับ ก็ happy ดีฮะไม่มีปัญหา ตีตรงไม่ล็อกข้อเท้านิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวคู่ต่อไปเดี๋ยว ปรับไปเป็นรุ่นอื่นอีกนะครับ ชอบอยู่ยี่ห้อนี้ครับ ใส่สบายเท้าดี มันเข้ากับเท้าได้ดี นะครับ น้ำหนักของมันคือนะครับ เบอร์เบอร์เก้า ยู เอส นะครับน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับสองร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับ drop คือ drop สี่นะครับ อันนี้คือ ขนาดมันนะครับหรือว่าน้ำหนักมันนะครับ สรุปว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ ผมขอพูดถึงสิ่งที่ชอบและไม่ชอบสรุปเป็น สุดท้ายนะครับสุดสุดท้าย สิ่งที่ไม่ชอบคือนะครับ หน้าเท้าตรงนี้ ไม่ค่อยบีบนะฮะมันสบายเกินไป แล้วเวลาใส่ๆไปแล้วนิ้วมันขยับ แล้วมันปรากฏว่าเกิดการ นิ้วพองนะครับแล้วก็ มีการเจ็บตรง ตรงนิ้วเลยครับ ตรงนี้นะติดนิดนึง ไม่ล็อกเท่าไหร่ นะครับแต่ส่วนที่ชอบนะครับส่วนที่ชอบก็คือ มันใส่สบายมากครับมันเป็นอะไรที่ใส่สบายมาก ไปกันได้ดีครับ มีความนุ่มนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยวบ เด้งได้พอประมาณนะครับแต่ไม่สู้สายคาร์บอนอยู่นะครับ ไม่มีการ ดีดเหมือนสายคาร์บอนนะครับแต่ว่าเด้งได้ครับจากโฟม ตัวนี้ ที พี ยู ที่ชื่อว่า Power Run Plus นะครับ หลังจากใช้คู่นี้ผมก็รู้สึกว่าอาการปวดข้อผมลดลงนะครับ support นะมันคือรองเท้าสาย support แล้วก็สิ่งที่ชอบก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันดีไซน์ได้ สวยงามครับผมว่ามันต้อง เลียนแบบลายไทยแน่ๆนะครับมันมีแบบติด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 ตรงนี้ครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิป การรีวิวแบบบ้านๆของผมนะครับ อุปกรณ์อะไรก็ยังไม่ค่อยมี แต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเป็นคนที่ใช้จริงครับเป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพที่ใช้จริง นะครับ ก็มาเล่าให้ฟัง ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ